โอเคยินดีรับเข้าสู่การโอเค
ไม่เดือดร้อน
เข้าใจมันเว้ยเฟิร์สมือมันอาจจะล็อกมันคัดลายมือมาเยอะ
เนี่ยกูจะตบไอ้เหี้ยบอมจนแบบเด็กเรียบร้อยเลยอ่ะ
เนี่ยมันเจอเนี่ยไอ้สัตว์เซ็นทรัลเวิลด์ไอ้เหี้ย
ไปวันไหน
โคกับอะไรเดียบันไดเลื่อนแล้วกันไอ้เหี้ย
นี่ไงถ้าไอ้บอมมันเล่นอาร์คกากใช่ป่ะให้มันคัดสัก300จบผมจะไม่เล่นอาร์คอีกแล้วครับผมจะไม่เล่นอาร์คอีกแล้วครับ
นกละมึง
เป็นหลักประกันไม่ต้องเข้าแขน
พี่ให้มันไปตะโกนกลางงานบอกว่าผมจะไม่เล่นอีกแล้วครับอ่ะ
พี
ขอลั่นลั่น
เดี๋ยวเราหมูต่างให้อุ้ยเทียบหืม
ตรงไหนวะ
กลางอย่างไวเลย
ดูเด็ดพี่ดูเด็ดพี่เก่งดูเด็ดพี่เก่งก็แทบก็แทบ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยตามตัวหนึ่งว่ะ
เฮ้ยชิด
ไม่ใครวะเนี่ย
พี่เก่งพี่เก่งโคตรแย่อะ
ไอ้ที่ชาร์จขึ้นมายังไงวะ
โอ้โหชาร์จกลาง
เฟิร์สดักไว้เฟิร์สพี่เก่งดูขวา
เฟิร์สได้ใส่ยา
กลาง2ตัว
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
เอตรงรถถังขอกลับบ้านก่อน
กลับไป
มีได้เสียงได้เสียง
โชคดีนะพี่กลับดีๆระวังรถเยอะ
ต้องล้วงเฟิร์สต้องล้วง
นี่เคอร์ฟิวแม่ง
ล้วงแล้ว
วิ่งขึ้นมาสัตว์จังหวะสับปืนมาดีเลย
เฟิร์สดูหลัง
มีตัวลึกตัว มีลึกตัวระวังเฟิร์ส
โทษครับ
โอ้ยเฟิร์สกูโอ้ยเหี้ย
ไอ้คีย์บอร์ดค้าง
สองตัวเลยสองตัวเลย
โอ้โอ้ไม่กูไม่วัดกูไม่วัดเด็ดเป็ดพี่เก่งตายไงดีพี่ ผมเหลือ48
ดันแล้วฝั่งนู้นดันแล้วเฟิร์ส
ขึ้นมาเติมเลยเพื่อน
เหี้ย
game เร็วเอาฟากอไหม
game เร็วอ่ะ
เอาเดี๋ยว
เอดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนึงเดี๋ยวเฟสก่อนเดี๋ยวบอกกันว่าใครไปไหน
กลางดิเซตกลางดิเซตกลางดิ
สามคนไปกลาง นับเลยใครไปกลางนับ1นับ2นับ3เลย
1
2 3อ่ะ3คนให้ครบดิ
เขียว
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยแป๊บนึงดิทำไมรีบกันจังอ่ะยังเซตไม่เสร็จเลย3คนยังไม่มีใครไปกลางเลยอ่ะ
แต่ผมนับ1แล้ว
คนเดียวเองไอ้สัตว์อีก2คนน่ะ
มันไม่นับไง
เข้าไม่ได้ว่ะ
แล้ว
พอแล้วพี่ต้นเอ้ยไม่ใช่พี่เก่งพอแล้ว
อย่างน้อยๆจะได้รู้ก่อนว่าใครอยู่ตรงไหนจะเล่นตรงไหน
เมื่อกี้ผมเห็นโดดไปแล้ว3คนผมเลยถอยกลับมาไปดูบีแทน
แล้วไม่พูดอ่ะไอ้เก่งไม่พูดคนหนึ่งอ่ะแล้วอีกคนหนึ่งใครวะ
ผมนี่แหละโดน
ไอ้บอม
โดนแล้วก็ตายพอดี
บอกว่าให้นับยอดก่อนบอกว่าให้รอก่อนช้าก่อนกูพูดแต่ตอนอยู่บ้านแล้ว
เอาใหม่พี่เมื่อกี้เห็นบอกว่านึกว่า game ไว
คือ game ไวอ่ะคือหมายถึงว่าปุ้มปุ้มปุ้มไวเข้าไปเลยแต่ว่าแบบมึงอยู่บ้านก่อนไวตอน1 นาทียังได้เลยสัตว์
ดูมัน
โหดว่ะไอ้เหี้ย
ตำแหน่งยังเฟซไม่ครบเลยไปเลยไอ้ชิบหาย อยู่บ้านอ่ะไอ้เหี้ย game ไหน
เดี๋ยวผมด้วยอ่ะผมอยู่
ตรงบีดีกว่า เอแม่งแน่นดิ
ล้วงบี
ลองระวังช้านะ
ไอ้ต้นเล่นกลางไปเดี๋ยวกูชาร์จเดี๋ยวลองให้เล่นกลางไป ลองชาร์จมาตัวนึงลองชาร์จมาตัวนึงโอ้โหเย็ดเป็ดคิด100 เมตรชาเย็ดแม่ม ไอ้เหี้ย
มันยิงได้อยู่
อุ้ยสามตัวไอ้สัสกูไม่เสี่ยงกับมึงหรอก
ดัน
โดนขามันอยู่
มาแล้วเฮียมาดิตัดโอ้นี่
กลางสามตัว
กลับไปแล้ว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 
ที่วางตัว
รถถังให้ป่ะเมื่อกี้
ขวาตัวขวาตัว
กลับไปแล้ว
ขวาตัว
เอ้าหัวเนียน
ขวาตัวขวาตัว
ขวาสองขวาสาม
เฮ้ย
เยี่ยมจะดันมาแล้วเนี่ยกับไอเอเนี่ย
โอ้ยกูโดนอีกแล้วกัน
เดี๋ยวเราดันมาแล้วอยู่ท้าย
โอ้ฟิง
เชี่ยไม่ตาย
ไม่ตายสัตว์
1 2 3เฮ้ยเราเหลือ4แม่งเหลือ8ไอ้ตัดครึ่งต่อครึ่ง
กูเจ็บ50
เจ็บมาก
กูก็เจ็บเฟิร์สโดนเม็ดเดียวด้วย
โอ้โอ้ มีใครเลือดเต็มไหมเนี่ย
อัพอยู่เอตัวนึง
อัพอยู่กลาง
แม่งยิงอยู่ข้างใน
มันมีทางขวาตัวนึงด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่บ้านมาแล้วพี่
กูได้ยินแล้วไอ้ตัดรอฟังเสียงอยู่
เกือบตายเยี่ยม
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยในห้องกลางไอ้สัตว์
กลางกลาง
ไอ้ลองจะช้าใหม่
ใช่เหรอ
มาอยู่ตรงบันไดแล้ว
กลางกูเอาให้
หาได้
แต่ระยะไกลหน่อยนะ สัตว์เอ้ยถ้าวัดใจก็ยิงไม่ได้อยู่เดียว คนมันเยอะ
ต้อง AOI อ่ะปากกอ เอ้ย game ไวอ่ะปากกอ
มาไอ้บล็อกเล่นบีแม่งเลย
ว่าต้อง ไม่นั้น
สุดไปเลยมาไอ้สัตว์ลั่นมากสุดยอดไปเลยมาเฟิร์สวางไว้ไอ้เหี้ยตัวหน้า ไม่มี
ปักปักปัก เรียบร้อยครับปักแน่ ปัก ปัก
บี
มันดุจังวะ
ไอ้เหี้ยอ้วนอย่างเจ๋งอ่ะ
บีไวบีมล็อกหลังไว้
บีไวใช่ไหม
บีไวกลางไม่ต้องเล่นเลยนะบีไวหมดเลย all in บีไว เข้าทีละไม้ก็ได้ เข้าทีละเฟสเข้าทีละเฟสระเบิดใช้ไปเลยใครเข้าก่อนใช้ระเบิดไปเลยมึงไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
โอ้ย
ขวาตัว
ไหลไปไหลไปไหลไป
อยู่ขวาอยู่ขวา
เฮ้ยขวาเนี่ย
โอ้ยขวาตัว กองวางตัว
วางตัว
ตลาดครับตลาดตัว
วางตัวนึง
ไอ้เหี้ยที่วางไม่ตาย
ตายตายมีอีกตัวนึง
ว้ายตายหมดเลยเฮีย
โอ้ยเหี้ยแล้วมันไม่เอาตัวหน้าวะ
แตก
เอา
โอ้ยจุ่มกลาง
เหี้ยกูคนเดียว
ไอ้ตัวที่วางไม่ตายวะพี่ต้นอยู่ข้างหน้าเอากูเฉย
มันอยู่ตรงกล่องเอายาก
คือเข้ามาได้ปุ๊บมึงปาระเบิดออกไปก่อนเลยอ่ะ
คือแล้วไอ้เหี้ยปาเบรก
หมดแล้วพี่ระเบิดผมหมดแล้วเมื่อกี้
ปาเปิดลูกนึงปาใช้อีกลูกนึงอ่ะตอนเข้าไปแล้วอ่ะ ผมว่ามีแวว 5-0 ว่ะ เวฟนี้ไม่ได้เราตายอ่ะ
โอ้โห สามตัว
สัตว์เจ้าเอาเลย
เข้าเนี่ยเข้า
โอ้โห
เข้าไม่ได้แล้วมั้งเอาไม่ได้แล้วมั้งไอ้เหี้ยจะดันทุลังเหรอ
เอตาย
โอ้ย
เข้าไปดิเข้าไปดิ
ตลาดตัว
เข้าไม่ได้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 ยอมเลยเฟิร์ส
เหลือ91
โอ้โหไม่
โอ้ my god เย็ดเป็ด ลองดันเสียงประชิดอ่ะไอ้เหี้ยกลางออก
กลางออกแล้ว
กลางสอง
วัดกับกูหน่อยเถิดบีเยอะเหลือเกิน ล้วงเอได้ไหม
ล้วงจังใดเนี่ย
โอ้เนี่ย
ล็อกบีให้หน่อยพี่เก่ง
โอ้โหยัดแม่น
กลางด้านเหรอ
ไม่ลองไอ้สัตว์อ้าวเหี้ย
ช็อตนี้ฮาเหี้ยไปดูย้อนหลังได้ คุณจับกล้องอยู่เมื่อกี้
เหี้ยยัดแม่มน่ะเปิดลองดูลองรูเล็กอะลองดูนั่นแหละนั่นแหละ มันจะมีหน้ากากกะโหลกมาโบกมือบายบายมึงอยู่ทีนึง
บายบาย
นั่นนั่นมันกำแพงนะมึงนั่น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 
แม่ตัวแตก
ล้วงกลางเบิร์ด
ดันมาแล้วดันมาแล้ว
1 นาทีสุดท้ายตัด
เจ็บแล้วเฮีย
เก่งแล้วทำสองทำอะไรทำไหนเพื่อน
รอพี่รอเลือด
แย่ว่ะ
รอเลือดร
โอ้ยเพื่อนเย็ดแม่เสียงไม่
ไปเลยพี่เก่ง
ต้องบวกแล้ว
พี่เก่งแทงเลยพี่เก่งแทง
เก่งต้องแทง
1 นาทีสุดท้ายวิ่งเข้าไปเหี้ยวิ่งเข้าไป
วางเพื่อน
วินนี้ได้นะของอร่อยที่เซ็นทรัล วินนี้ได้เลี้ยงของอร่อยที่เซ็นทรัลไปตัดจัดดิ
โอ้ยต้องวางปิดเลย
ออกไปยิงดิเพื่อนเลือดเหลือ90
ซ้ายซ้าย
ยิงเร็ว
เฮียได้เอง
หนึ่ง
เอาดิ
โอ้ยอีกตัวนี้กินของอร่อยแล้วเนี่ย
ขวา ขวาย่องอยู่
ซ้ายย่องมาขวาย่องมา
โอ้
ยน่า เพื่อนสวยแล้วสวยแล้ว
สวยแล้วสวยแล้วพี่
คือถ้ามึงยิงตายถามแล้วกินอะไร
ไอ้สัตว์กินอะไร ไม่ได้แดก
จะเลี้ยง
ไอพี่รู้แล้วพี่ที่พี่ถามมา132ผมไว้ทำอะไรอ่ะเอาไว้วางระเบิดเนี่ยพี่
โอ้คือมึงวางมึงก็เปิดมุมแล้วอ่ะมึงเข้ามามึงวางเก็บก็ได้ไอ้สัตว์เสียเลือดฟรีอ่ะจังหวะเมื่อกี้เนี่ย ลืมด่าเลยถ้าไม่พูดให้กูไม่ได้ด่าแล้วเนี่ย บอกยังมีหน้าบอกด้วยนะว่าเอาไว้วางบอมไอ้ชิบหาย
โอ้ยเหี้ยกูลุ้นเลี้ยวไอ้เหี้ยเลี้ยวเยี่ยวแทบเล็ดไอ้สัส
ไม่เมื่อกี้แม่งหน้าหลุด ก็ถือว่าชนะอ่ะ
เข้ามาวางเนียนๆวางแอบกลางก็ได้ยังอุตส่าห์วางเปิดให้กลางเขาล้วงตุดดีไม่ตายห่า เกือบตายฟรีแล้ว132มึงอะ
โอ้กูนึกว่าโอ้โหถ้าวินมานี่ใจมาสัตว์อะ
ไอ้เหี้ยรีบก่อนเลย
บุกไอ้เนี่ยรับเอาหนักๆรับเอาหนัก
ไอ้เหี้ยจะเอายังไงอะหน้ามันหลุดไอ้สัตว์
ๆเออ
ไม่เป็นไร
ใช่
ก็ดวงเป็นของมันไป
กูสารล่อด้วยของกินเกือบได้แล้วมันละมึง
กูถึงบอกไงไอ้เหี้ยวินสุดท้ายอะอย่าเหลือกูไอ้สัตว์กูชอบยิงหน้าหลุด
โคตรได้วันนี้กูก็ยิงหลุดเหี้ยหัวร้อนไอ้สัตว์
โดดมาไอ้เฟิร์สแม่งยิงหัวแล้วเหี้ยแม่ง
เรากินไม่ได้บุกไม่เข้าเลยสัตว์
พอแล้วกูไม่ยิงหัวแล้วไอ้สัตว์กูยิงตัวอย่างเดียวเลยเกมรับอ่ะ
เฮ้ยติด
เคลียร์เหี้ยบ้าเปิด
ทำไม B4 อ่ะ
เดี๋ยวให้ผมไปช่วยที่อื่นป่ะล่ะ
ควันบี
บี
เออต้นไปต้นไปต้นเอเลย
บียังไม่เข้า
กลางเจ็บมาก
เปิดใครวะ
ทีมเห็นกี่ตัว
เจ็ดโดท่านดูในบีดิ
สองตัว
อะไรนะ
ดูในบีดิ
เอวิ่งตัวเอวิ่งตัว
ปืน
เอวิ่ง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 
คิด3ตัวเลย
เอวิ่งเอวิ่งวะ
เอวิ่งนะโอเคปลาเซตหน้าปลาแล้ว
อยู่รถถัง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 
รถถัง
เห็นเหรอเห็นเหรอบีเห็นเหรอบีเห็นเหรอ
ประตูให้ครับบีมา
โอ้ยยี่
ใช่แล้ว
อ้วนตัวอ้วนมา
ถอยลอยแล้ว
รถถังไปรถถังไป
แล้วหนึ่งท่านกำลังไปถึง
ไอ้เหี้ยผมเหลือ32นะไอ้เหี้ยยิงโคตรแรง
เฮ้ยบีเข้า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 
บีเข้าบีเข้าบีเข้าไอ้เหี้ยเข้าแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่
ว่าตายอีกตัวนึงไม่ไปขวา
ปา
ว้าว
อีกตัวบีเข้าอีกตัว
กลางซ้าย
เอ้ยเอาเรื่อง
เออบีตัว
ตัวท้ายทางเขามีตัวท้ายทางเขามีตัวท้าย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เข้าแล้วบี
มันไอ้เหี้ย
ห้องในห้องในห้อง
อะไร
ตดชื่นดิเหี้ยตดชื่น
บีเฟิร์สมาแล้ว
กล่องล้วนๆไอ้สัตว์
ยิงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ยิงจนถังไว้แตกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงยิงอะไรอ่ะ
กล่องล้วน
W A W A W A ไปช่วย A เมื่อกี้ B แม่งมี3
บอกเอไม่ต้องมีดีคนเดียวก็พอ
บีเข้าไปบีเข้าไปบีเข้าไป
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอยกหน่อยเอยกหน่อยเอยกหน่อยเอยก
บีเข้าไวบีเข้าไว
เอยกตรงกลาง
เอลองตัวหนึ่ง
เดี๋ยวดูกลางให้เดี๋ยวดูกลางให้
โอ้มาทำไม
ตลาดตัว
หายเลยเอลองหายแล้ว
อยู่ในบีในบีในบีทางเข้าทางเข้า
ปิดมันอ้าว
ไอ้เหี้ยแล้วกูปาระเบิดไปแล้วไม่ปาโดนกูอ่ะ
ท่านเวลาปาระเบิดตัดอะปาเลงตรงพื้นก็ได้ อย่าปาให้มันติดกำแพง
คือ
ไอ้เหี้ย
กูกะปาที่โอ่งไอ้เหี้ยมันไม่ไปสัตว์
ทำไมวันนี้ท่านเสียงดังจัง
เออไม่ท่านมันแตกๆวะเนี่ย
เออเหมือนมึงแบบเอาไม้ใกล้ปากมากอ่ะ
ใช่
แบบ
ใช่
เนี่ย
เอวิ่งเปล่า
เอมีเอมีเอไกล
อุ้ยบอมอุ้ย
ดีขึ้นไหม
เออดีขึ้น
บีครับบี
มึงใช้
ต้องลดเสียงมึงอ่ะ
นี่มันกรอบบีเจ็บมาก
กลางตายไปดิสัตว์
สวย
บีเข้า
สวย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 พี่ไปถอยได้
มีอีก2ตัว
ถอยได้ถอยได้
อยู่กล่อง
ช่วยดีกว่า
เออยู่ตรงกล่องออกไปแล้ว
ช่วยบีเลย
เออยังอยู่
โอ้ย
เอ้ากลางไอ้เหี้ย
เข้าเหรอ
จะเข้าแล้ว
เอตายเอไกลตาย
สวยดี
ทางเข้าบี
กลางเข้า
ตาย
สวย
ทางเข้าบีตัวเดียวทางเข้าบีตัวเดียว
มาก
ตัวระเบิดสัตว์
มีใครมีคิดบีเหรือเฮ้ยบอมไปบีเลยบอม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 
ทางเข้าบีตัวเดียวนะ
บอมไปบีกลางตัวเดียว
ครับไอ้บอมกำลังโยกพี่ใจเย็น
เร็ว
เข้าไปแล้วเหรอ
เจ็บนะเหลือ
ๆไม่ยังไม่เห็น แต่มีฟิตเข้าอ่ะเสียงวิ่งแล้วอ่ะ
เปิดกันมา
ไม่เห็นนะเพีย
ต้น
อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์กลาง
ว่าแล้วเหี้ยไม่น่าเรียกเลยสัตว์
ทิ้งบีแม่
ไม่ต้องทิ้งบอมไอ้สัตว์
มาดู
กำลังจะบอกเลยว่าระวังกลางแม่น
เอ
ทันแล้วเพื่อน
เกมรับทุกวินสำคัญเสมอนะเหี้ย
เฮ้ยมาเอแล้วมาเอแล้วเอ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 
สวยเพื่อนตัว
กลางจะเข้าเมื่อกี้นะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เดี๋ยว
เอสองตัวสองตัว
กว่ากูทำได้
ตัวนึง
ช้าหน่อยดิ
สองตัวท้ายสองตัวท้าย
ยิงได้ดิมยิงได้ยิงได้ดิมกูเชื่อใจมึง
ไป
เยี่ยมกลางดันเลย
จะไปเหลา
ตัวเดียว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 
กลางอยู่กลาง
ยิงมันยิงมันยิงนะ
เพิ่งยิงให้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 
ซ้าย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 เอาดิ
ซ้าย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 หลัง
ไหนวะ เอ้า
โอ้ไอ้บอม
เหี้ยมันมีคนผ่านมาแล้วเว้ย
แล้ว แล้ว ขออีกสองขออีกสองเลย
ซ้ายไหนวะหันขวาทำไมล่ะ
ใครหันขวาเมื่อกี้ใครหันขวาไอ้สัตว์
ไอ้บอม
มันก็ต้องแอบอยู่เพื่อนพูดอยู่ไอ้สัตว์มันก็ต้องเชื่อเพื่อนดิเหี้ยถ้ามึงหันซ้ายแล้วไม่เจอแล้วมึงค่อยด่าเพื่อนเชื่อไปก่อนไอ้สัตว์ไม่เจอค่อยด่าเพื่อน
บีอ่ะ
บีเหี้ยยังไม่เข้าเลยสัตว์
เมื่อกี้เห็นปาระเบิดเนี่ย
กลางตายสัตว์
มึงต้องเห็นตัวมึงถึงจะบอกว่าบีอ่ะ
โอเคพี่บีบีบีอันนี้บีจริงแล้ว
อยู่บนบ้านด้วย
ไปไว้ตัด
กลาง
อยู่
ดูกลางหน่อยดูกลางหน่อยดูกลาง
เดียว
ดูอยู่
สวยพี่
ดูตัวเดียวพอก
ลางอย่าวัดนะกลางรอเข้าแล้วเขายิงนะรอตรงบันไดตลาดก็ได้
ว่าไม่ตัวแหลกแน่
ดีมยิงดิ
บีเจ็บมาก
ไอ้ดีมไม่ยิงกูขำ
บีเข้าบีเข้าบีเข้า
ทำไม
บีบี
ตายหนึ่ง
พี่เก่งโยกไปช่วยก็ได้พี่โยกไป
เดี๋ยวกลาง
แล้วมันไหวตัว
อยู่ไกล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 
ต้นกลางต้น
ไกลตัวนึง
ต้นอย่าวัดต้น
เฮ้ยทุกวินมีค่านะทุกวินมีค่านะเอาไว้ได้นะตัด
2 เมตร
อยู่บันได
อยู่ทางเข้าบีอย่าประมาท
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปไม่ไหวถอยเลย
ไม่เอาไม่เอาเหลืออยู่28นัดได้ชุดหนึ่งตัวนึง
ทีมเปิด
อ๋อเหี้ยมีสวน
เอนะ
ซับตรงกลาง
อ้าว
เหี้ย
ซับตรงกลางตัดไว้กูเหลือ38กูเหลือ38
กี่ช็อต
ไม่
มันบอกว่ามึงโชคดีอ่ะ
กูไอ้ลูกช่างแหก
ทางเข้าบีตัวหนึ่งทางเข้าบีตัวหนึ่ง
ยังแม็กกูจะหมดแล้ว
ไม่เถอะคิดแต่เหี้ย
กระสุนเยอะแยะเหี้ย300กว่านัดมึงใช้ไปเถอะอ่ะกูยังเล่นจนหมดเลยเหี้ย
อุ้ย
กลาง
กลาง
ดูอยู่ดูอยู่ดู
พี่ต้นพี่เก่งดูอยู่พี่ต้นทุยเหี้ยเป็นเหี้ย
เอาไอ้บอมมึงเหลือ
A2 A3
เกมเอเกมเอสวยดี
เอตายหนึ่ง
เอหมดเลยพี่เอหมดเลยพี่เอสามตัว
ดันบีแล้ว
ไม่มี
พี่เก่งพี่เก่งอย่า
ตรงรถตัวตรงรถตัวบันได
เอายากเอายาก
โอ้ my god
สวย
สองตัวท้ายสองตัวท้าย
เดี๋ยวกูบีบลองให้เดี๋ยวกูบีบทางลองให้เดี๋ยวบีบทางลองให้
ไปด้วยไปด้วย
พี่เก่งพี่เก่งเข้า
เฮ้ยเคาน์เตอร์พี่พัน
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ตัวนึงเคาน์เตอร์ตัวนึง
ลองเคลียร์
บันไดบันไดบันได
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เอาดิจับ
ที่วางที่วาง
ตาย
เอาแม่งไม่กินนะ
สวยกูเลยพี่กูเลยหมดแล้ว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 
แล้วน้องบูเลตกัน
เก็บไปเฟ
เสียดายว่ะถ้าวินนั้นกูยิงแตกนี่ชนะเลยอะ
วินเดียววินเดียววินเดียวไอ้สัตว์
เก็บไปฟรี win เดียวเพื่อเสมอ
ใช่เหรอ
ใช่
มัน
ใช่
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 ก็ถ้า win หนึ่งก็ได้เสมอไง
เออถูกแล้ว
เอาเสมอยังดีพี่เอ้ด่านเราต้องไม่ยอมใคร
บอมดู
ใช่เหรอแม่
เฮ้ย
ควันบี
ตกใจ
ไอ้ยิงถังสิ
โอเคโอเค
กลางกลางกลางจะเข้า
ชาร์จอยู่
รอซักควาดอยู่
เอลองเอลองเอลอง
ถ้ามาแทนตำแหน่งกูจะต้องย่อไปทางอื่นกูว่าไม่รอบนี้ไม่บี
โอ้ยเฟิร์สกูโดนอีกแล้ว
แต่ได้โทษ
บีโดนระเบิดบีโดนระเบิดตัวนึงถักนิดทางเข้าบีตัวนึง
เจ็บแล้วผมเจ็บนะ
เออถอยเลยมันอ่ะแทงเองไอ้ตัดทางเข้าบีมาแล้ว
โอ้ยเคลียร์คัน
ไอ้ DFK มึงยืนตำแหน่งเดิมทุกรอบเลยสัตว์บ้าปะเนี่ย
เอตู้น้ำตู้น้ำเฟิร์สไอ้ต้น
อีกตัว
ไม่อยากไม่อยากวางแกเย็น
เอาแล้ว
ทางเข้าบีมาแล้วตัวนึงยิงแฮกดิ
ตู้น้ำตู้น้ำกระกล่องตู้น้ำกระกล่องตู้น้ำกระกล่อง
ตาย
ระเบิดมีไหม
โอ้ยเหี้ยอ้วนไม่ตาย
ไปไปกล่องแล้วมันโดดไปกล่องแล้วเอาตู้ระเบิดติดด้วยนะ
มาเลย สัตว์เข้ามาเหี้ยเข้ามาไอ้สัตว์
ทีมโดนระเบิด
กลางตัวต้น
กลางตัวนึงกลางตัวนึง
เอาให้อยู่นะทางอื่น
มันน่าจะทิ้งมันน่าจะทิ้งไว้สองตัวทิ้งบ้านตัวหนึ่งด้วยนะอยู่หลังรถอย่างรถตัวหนึ่งหลังรถถังอ่ะ
ให้อยู่นะ
กล่องเอกล่องเอ
อุ้ย
เนี่ย DFK มึงจะเล่นมุมนี้ก็ได้มึงจะยืนมุมเนียนบ้างก็ได้มึงไปยืนแม่งอยู่ตรงนู้นไอ้เหี้ยยืนทุกรอบเลยสัตว์
สวย
ซัด
อยู่กล่องเอ
ปลุกความได้เปรียบไว้เนี่ย
เอลองโอ้สองโอ้ยอยู่ทางโซนบ้านสองตัวเลย
สองตัวแล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวบีมีสิทธิ์วิ่ง
มีสิทธิ์อยู่
ลองนะวิ่งน่าจะวิ่งไปบีแล้วตัวหนึ่ง
กล่องเอโดนโดนโดน
แทงแล้วไอ้สัตว์
มาแล้วท่านมาท่านมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รออยู่
เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวนะ
เข้ามาไอ้สัตว์เร็ว
เสียงวิ่งมาข้างหน้าแล้วอะ
เสียงเพื่อน
มาย่องมาแล้วท่านปาดเลยปาดเลยไอ้ของแตกเอ้ยเหี้ย
เข้ากลางเข้ากลางดีตาย
โอเคโอเค
ช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อนนะลองกลางนะ
ดูเวลาดูเวลามันต้องเลือกแล้วมันต้องเลือกแล้วดูเวลา
มันต้องเลือก
เปอร์เซ็นต์ B สูง B B B
โอ้เข้าหัวกู
ตาย
โอ้ยเหี้ยไม่
เย้คุณแมวน้
เอาดิ50ก็50กลับเอาดิเอสเค
คุณแมวนำอะไรสักอย่างก็ไม่รู้
ำไอ้เหี้ยกูจะฟ้องที ทำไงอ่ะบางชื่อมันไม่ลอยอ่ะ
ทำไมไม่พิมพ์ไม้โทก่อนสระอำอ่ะ
มันก็ไม่เห็นไม้โทอ่ะ
เห็นดิ
นี่
เอ้ยเนี่ยก็อันนี้แหละพิมพ์ไม้โทก่อนสระอำก็อันนี้แหละพิมพ์ไม้โท
มันเห็นอย่างนี้แหละแต่เวลาใน game มันเห็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
เออว่ะมันเห็นอีกแบบ
นี่อย่างนี้ก็ได้มั้ง
มันเห็นไม้โทแล้วก็สระอำไปอีกตัวหนึ่ง
เออใช่
มันเห็นเป็นไม้โทตรงนอนหนูแล้วก็สระอำเลื่อนไปอีกตัวหนึ่ง
เอ้านี่ไงของดีมก็ปกติแล้วนี่ไง
อันเนี้ยปกติ
ในเวลาอยู่ใน game อ่ะมันเห็น
เวลาอยู่ในห้อง
สระมันลอย
พี่ไบร์ทลองพิมพ์ในแคนดิพี่เมื่อกี้ผมเห็นมันชื่อพี่ยังชื่อเดิมอยู่เลย
ใช่ชื่อเดิมกูที่55บวก โอเคครับเจอกันคลิปหน้า ก็อย่างน้อยก็ปกป้องสกอร์กันเอาไว้ได้